สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ผู้ปกครองตกใจหลังเห็นกระดาษข้อความ เย็บติดเสื้อบุตรหลังเลิกเรียน เรียกได้ว่าเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์สนั่นโซเชียลเลยทีเดียวครับ เมื่อวันที่ 25 กรกฎาคม 65 ที่ผ่านมา ผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งได้โพสต์ข้อความ เนื่องจากพ่อถูกออกจากกลุ่มไลน์เพราะแค่พยายามคุยกับผู้ปกครองในกลุ่ม ส่วนแม่ซิมเสียเข้าไลน์ไม่ได้ เพราะต้องยืนยันผ่านข้อความจากซิม สุดท้ายครูประจำชั้นจึงแก้ปัญหาด้วยการเย็บข้อความติดกับเสื้อนักเรียนกลับมาบ้านแทน เกินไปไหมแบบนี้ เอาใส่กระเป๋ามาหรือจะเขียนโน้ตใส่กระดาษมาก็ได้ มีวิธีแจ้งอีกตั้งหลายแบบ หรือไม่ก็รอให้ถึงวันอังคาร ถ้าลูกไม่แต่งตามที่เขียนมาแล้วค่อยเอามาติดแบบนี้ก็ยังไม่สาย จากนั้นก็มีการนำรูปภาพเด็กนักเรียนระดับชั้นอนุบาลที่มีป้ายข้อความมาโพสต์ ซึ่งทางผู้ปกครองมองว่าเป็นการถูกประจาน จึงนำภาพดังกล่าวมาทำการโพสต์ ทำให้มีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นในเชิงตำหนิการกระทำของครูกันเป็นจำนวนมาก อาทิ แบบนี้ต้องปรับทัศนคติบ่คะ อีกท่านบอกว่าแม่ใจเย็น อีกท่านบอกว่ามันก็เกินไป อีกท่านบอกว่าโอ้โห ขนาดนี้เลย เกินไปเปล่าเนี่ย อีกท่านบอกว่าก็ยังว่าเขียนใส่กระดาษใส่กระเป๋ามาก็ได้ อีกท่านบอกว่าเกินไปไหมคะครู อีกท่านบอกว่าเขียนโน้ตติดกระเป๋าดีกว่าไหมคะ อีกท่านบอกว่าครูประจำชั้นคนนี้ท็อปฟอร์ม รักษามาตรฐานมาตั้งแต่ก่อนเปิดเทอม อีกท่านบอกว่าพ่อแม็กต้องจัดการคุณครูแล้วล่ะ เป็นต้น ต่อมาผู้สื่อข่าวได้ติดต่อไปยังผู้โพสต์ ทำให้ทราบชื่อคือนายต้นนามสมมติ ซึ่งเป็นพ่อของเด็กชายคนดังกล่าว ทำให้ทราบว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นวันนี้ โดยช่วงเย็นตนเองเดินทางไปรับลูกชายที่หน้าโรงเรียนอนุบาลดอกบัวแห่งหนึ่ง ในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ แล้วเห็นกระดาษข้อความที่เขียนด้วยหมึกสีชมพูข้อความว่า วันอังคารที่ 26 กรกฎาคมวันพรุ่งนี้ให้ใส่ชุดผ้าไทย หรือเสื้อลายดอก หรือดูที่ครูแจ้งในไลน์ โดยเรื่องนี้ทำให้ทางผู้ปกครองเกิดความไม่พอใจเป็นอย่างมาก ส่วนสาเหตุที่ผู้ปกครองไม่ได้อ่านไลน์เพราะว่าครูเตะพ่อออกจากกลุ่มไลน์ ส่วนแม่เด็กเนื่องจากโทรศัพท์มีปัญหา เพราะเพิ่งรีเซ็ตเครื่องใหม่ยังไม่ได้ลงไลน์ พอเห็นผู้ปกครองเด็กไม่อ่านไลน์ครูคนดังกล่าว จึงใช้วิธีการเขียนป้ายแขวนคอ แทนที่จะเลือกเขียนข้อความใส่กระดาษมาส่งให้ ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ ขอบคุณครับ